ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ออยแล้วก็เกม Shadow Fight สอง แต่ไม่ใช่ Space War นะ ก็ประมาณนั้นว่าเกมนี้นะครับ ครับผมอยู่ๆอ่ะมันไวรัสเข้า อยู่ๆเกมนี้เล่นไม่ได้เฉยเลยอ่ะก็เลยต้องมาเริ่มเกมใหม่ ให้หมดเลย ก็ต้องฝากขออภัยน้องเหนือด้วยนะครับผมที่ผม ผมไม่สามารถทำคลิปอะไร ตรงนี้ได้ที่เกี่ยวกับ Shadow Fight สองหรือ Space War อ่ะ อ๋อถ้าใครอยากดูช่องน้องเหนือก็ไปดูได้เลยในช่องโปรเกม จี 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 เอาละวันนี้เราจะ เอามาปราบไอ้กรงเล็บยาว เอาละไปกันเถอะ ก่อนอื่นต้องเริ่มจากบอดี้การ์ดตัวสุดท้ายของมันก่อน Honor and Tradition ห้า Order is very playground for me a minute amusement a way to home my already investment for skill and I am more than happy to show my skill to you now. เอาละได้เวลาต่อสู้ มาบอดี้การ์ดตัวสุดท้าย แดดดี้ มาเลยมาเลย รู้ไหมว่าทำไมผมได้เคียงนี้มา เพราะผมโกงเพชรไงเรา และก็นี่นี่นี่ไอ้นี่นี่โอเค จับทุ่มนี่ เรียบร้อย ใครๆก็จะหาว่า เฮ้ยไอ้นี่มันขี้โกงที่ว่า ไม่ใช่ครับ เอาละมา รอบสอง นี่แน่ นี่แน่บล็อกเหรอบล็อกบล็อกเหรอบล็อกเหรอ เออนี่ ลอยชนะกูไม่ได้หรอก โอ้ โอ้ โอ้มึงอือโอเคโอเคจับทุ่มนี่ ชนะกูไม่ได้หรอกมึงเข้าใจไหมเข้าใจไหมแต่ก็ชนะไปอย่างนั้น ให้ได้อีกเช่นเคยนะครับผมเอาละ ต่อไปก็มาถึงตัวไอ้เล็บยาวกันมา อันแล้วล่ะครับผมมา You think defect in my God power your state they were awaking Paul easily forgotten and replaced but the order had need for one with your skill you your drive must choose join us or suffer เอาละได้เวลาปราบ ไอ้เล็บยาวกันแล้วครับผม มาเจอต่อตัว ตัวต่อตัวกันนะมึง มา มึงมาเลยไอ้เล็บยาวมา มาเลยกูพร้อมสู้กับมึงแล้ว นี่นี่ นี่นี่ฟันไม่กี่ทีมึงก็ตายแล้วนี่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> โอเค และนั่นก็เออไอ้นี่นี่ นี่จะปากงจักเหรอแอะ หายตัวเหรอหายตัวเหรอ หายตัวเหรอหายตัวเหรอ อืมอืม หายตัวเหรอหายตัวเหรอหายตัวเหรอหายตัวหายตัวเหรอหาย เหรอหายตัวไม่ได้หรอกเพราะมึงต้องเจอยาพิษกูเตะ นี่เรียบร้อยนะครับ ผมเอ ผมมาไปโหลดมอดโกงมา อ่านะครับผมจึงได้เป็นอย่างนี้ได้เออไอ้นี่ โถมันปลาดาวกระจาย โอ้ยหายตัวเออ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดตุ่มกูกระเด็น เดี๋ยวนี่นี่ เออ โอ้โหระเบิดยาพิษ โอ้โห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  นี่นี่มึงมึงไม่มีวันชนะกูได้หรอกมึงเข้าใจไหม นี่ และก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับผมในที่สุดก็จับไอ้ตัวเล็บยาวนั่นได้ ไอ้แล้วเฮ้ ยังไงวันนี้ก็ขอจบการแคสเกมแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าใครชอบ เอาเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อาร์ เจ็ดจุดสอง อาจจะออก ออกประมาณเร็วๆนี้แหละนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ